สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและบนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ World of Roleplay นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันในแก๊งทารุมะนั่นเองนะฮะนี่นะก็ เฮ้ยโอ้พี่มาพอดีเลย ว่าไงพี่วันนี้เราไปทำอะไรกันดี
สวัสดีครับเดี๋ยวเราไป หาอะไรเล่นกันดีกว่า
ผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่นอนเพราะวันนี้เรามากับเหนือเมฆอีกแล้วนะครับผม แน่นอนว่าเราจะทำอะไรกับเหนือเมฆนี่คือแบบมีอะไรที่พีคๆตลอดสนุกสนุกมันๆนะวันนี้เดี๋ยวต้องให้เหนือเมฆพาไปจัดอะไรที่แบบเดือดๆหน่อยละ
ได้เลยครับเดี๋ยวพาไปหาเดือดๆเลยครับผม
ไปพี่ let's go โอเคพี่ไหนพี่มีเรื่องบาดหมางใจอะไรยังไงพี่ไหนพี่ลองเล่าสิ
ก็เนี่ยพี่เพิ่งออกจากคุกมาพี่ติดคุกไป500,000วิเพราะพี่ยิงตำรวจตายไปหลายนายคืนนั้นน่ะแล้วก็มีสายข่าวรายงานพี่มาว่าไอ้แก๊งฟ้าแหละเป็นคนไปแจ้งตำรวจว่าพี่เป็นคนยิง
อ่ะ
แล้วตำรวจเขาจะเล่นพี่อยู่แล้วพี่ก็เลยดิ้นไม่หลุดพี่เลยติดคุกแสนวิวันเนี้ยพี่ออกมาเพื่อมาเอาคืนพวกมัน
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงเดี๋ยวกูเล่นแม่งด้วย
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ปะ
ไป
พอมากเลยจริง
ไหนหมดว่าเนี่ยอุตส่าห์มาเย็นถึงที่แล้ว
หมดเลย
อ่ะหนึ่งอ่ะปิดเรียบร้อยแล้ว
ชวนแต่เขาออกเกมมาเมื่อกี้
เอา
โหฉากตก
ฝนตกด้วยโอ้
โอ
เราตามแก๊งเรามาให้หน่อย
้ กระตุก
เราตามแก๊งเรามาให้ผมหน่อยเดี๋ยว ผมมาตามหาคนที่แจ้งตำรวจอ่ะวอตามมาให้หน่อยคนไหนอ่ะ แจ้งตำรวจจับผมอ่ะ ว่าผมยิงตำรวจอ่ะ
บางเก็บไม่
ใครเป็นพยานให้ตำรวจอ่ะ
ผมอยากรู้เนี่ยคนไหนเนี่ย
ใช่มีคนแก๊งฟ้า
ใช่แล้วติด
ใช่ค่ะเป็นคนของแก๊งฟ้านี่แหละค่ะ
ใช่แล้วติดแบบไม่ใช่ติดน้อยๆติด500,000 วิ
ออกมาแล้วผมเพิ่งรู้ข่าวเนี่ย ผมก็เลยมาเคลียร์ ขับรถแก๊งฟ้าไปแจ้งตำรวจที่อู่อ่ะผมไม่รู้ ผมไม่เห็นคนแจ้งแต่มีคนส่งหลักฐานให้ผมดูว่าแก๊งฟ้าเป็นคนแจ้งอะ ผมตามแล้วครับตามไปไวดิ
ถ้าตามช้าจะซวยหมดเอานะ ยิ่งอยากได้อยู่ด้วยผู้หญิงเนี่ย
แก๊งฟ้าใครอ่ะ ไปแจ้งตำรวจอ่ะ เป็นอะไรแก๊งฟ้าครับโอเคก็ใหญ่อยู่พอคุยกันได้
เออ
น่าจะรู้เรื่องอยู่ ก็พอดีว่าแก๊งของคุณน่ะไปแจ้งตำรวจอ่ะไปเป็นพยานให้ปากคำตำรวจว่าเหนือเมฆเป็นคนไปยิงตำรวจ ผมก็เลยซวยโดนเนี่ย ผมไม่รู้ชื่อครับแต่เห็นเป็นรถแก๊งฟ้าครับ
ใครมาแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้วเหรอนี่ผมมารอนานแล้วนะยังเดี๋ยวอีกเหรอ คุณเป็นมือขวาภาษาอะไรอ่ะ ฮะ ผมไม่เคยมายุ่งอะไรกับพวกคุณเลยนะ แล้วผมโดน500,000วิอ่ะ คุณควรถามเด็กของคุณดีกว่า ไม่ต้องมาถามผมว่าเรื่องเกิดขึ้นวันไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงเดี๋ยวกูเล่นแม่งด้วย
เจอตัวไหมอ่ะโอ้ยผมไม่เกียจรอแล้วอ่ะ500,000วิของผมอ่ะมันทรมานมากนะเว้ย
เปิดผมเปิดผู้หญิง
งั้นก็รับผิดชอบมันยกแก๊งอะแค่นั้นแหละ
โอ้อาวุธอันนี้เอง อาวุธหายเอง
อุ้ยทำไมลุงเลียวตีหนูล่ะ
โอ้
ผู้หญิงตายหนึ่ง
สวยแพ้
อืมอืม
มีคนวิ่งหนีหนึ่ง วิ่งหนีสอง
โอ้
วิ่งหนีไปไหนอะสาว
ย
ตามอยู่ตามอยู่
ใครบอกไม่ตึง
สาววิ่งหนีไปไหนจะตายแล้วนี่มาเร็วมาเร็ว ไปไหนจ๊ะ
ตายหนึ่ง
วิ่งหนีไปไหนหนาวะ
ใครเขาบอกลีฟ้าไม่ได้ตึงแก๊งวิน
หืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยผู้หญิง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 
แล้วตีเลยผู้หญิงอ่ะพี่ไม่ตี
ผู้หญิงตายสอง พอใจแล้ววันเนี้ย ดาว
ตาย
เรียบร้อย
แตกหนึ่ง
อุ้มเลยปะ
มีอีกปะเนี่ย
มีครับ
เราไม่เอาผู้หญิงแล้วกันเราผู้ชายไปแล้วกัน
น่าจะเหลือคนเดียว น่าจะเหลือคนเดียวตอนนี้
แตก
ร่วงลง
อยู่ไหนอะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว อ่าเดี๋ยวผมโทรตามหมอก่อนนะ เดี๋ยวเราให้หมอปั๊มหัวใจไอ้มือขวาพอเดี๋ยวปล่อยให้นอนสลบอยู่นี่แหละ
บอกแล้วเดี๋ยวเอาแม่งจริง
ฮัลโหลครับ บาเตสไม่เกี่ยว ผมว่าคุณกลับไปเถอะ ไป ถ้าเรายังไม่ได้ตัวอีกเราจะฆ่าให้เขาดูทีละคนเลยศพ คนที่สลบอ่ะ เดี๋ยวเราจะฆ่าเรียงตัวทีละคนเลยเดี๋ยวเราเอารอเชือกก่อนเดี๋ยวเราจะเอามากองรวมกันไว้ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของพวกเขาเลย แต่ดันไปแจ้งตำรวจ
กลับเลยก็ได้ครับ
เนี่ยครับเขาแค่นี้แหละหมอกลับเลยก็ได้ครับหมอ โอเคครับหมอสวัสดีครับ ไอ้หนุ่มเองจำไม่ได้ใช่ไหมว่าเองโดนอะไรอ่ะ เองเดินมานี่ เองเดินมานี่เดินตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง นี่มานี่มานี่คนพวกเนี้ย เขาโดนผมกระทำเลยล่ะโดนพวกผม ผมอยากได้ตัวคนที่แจ้งตำรวจ เพราะมันทำให้ผมติดคุก500,000วิเลย ไม่มีใครยอมรับงั้นคุณดูคนของคุณตายทีละคนแล้วกันนะ
เดี๋ยวซับให้ผู้หญิง
เอาคนไหนก่อนดีอ่ะ เชื่อสักคนหนึ่งก่อนไหมอ่ะ
ผู้หญิงก่อนเลยไหมเอาผู้หญิงก่อนเลยดีไหมคะ
ผู้หญิงเหรอ เดี๋ยวก่อนว่าไง ใครอะมันทำอ่ะทั้งที่เราไม่เคยยุ่งกันเลย เอ้ย เอางี้แล้วกัน ซาวี่
ครับผม
ขอสองแผลหน่อยดิใครก็ได้ ขอสองแผลพอ
พอเหรอพี่
พอสองแผลพอเผื่อกระตุ้นความจำพวกเขาหน่อย
เอาคนนี้เลยดีกว่า
เอาดิ
อืมเราเปิดนี่นะ
เนาะ
เป็นไงคุณบอกได้ยังเนี่ย
จะบอกได้ยังอ่ะ
ถ้ายังปกป้องไว้ระวังจะซวยทั้งแก๊งเลยนะคะ
อืมไม่รักเพื่อนพ้องกันเลยอ่ะมันไม่รักกันเลยอ่ะ ทาวี่จะทำอะไรก็ทำ จะฆ่าหรือจะทรมานก็ได้ สักคนหนึ่งอ่ะ
อยากได้แบบคนละแผลได้ป่ะ
ได้ แล้วแต่เราเลย
โอเค นี่ นี่ไง
เราก็ ส่งข้อความไปในแก๊งเราหน่อย ถ้าไม่ยอมรับก็จะโดนทรมานจนตายนะ อยากเห็นพวกพ้องทรมานเหรอทาวี่เล็งใครไว้ต่ออ่ะ
เลือกได้เลยค่ะมีหลายคนเลย
แหม
แต่อย่าเอาคนเดิมนะ เดี๋ยวเขาตายไว
พี่สาวเสื้อแดงน่าจะเหงานะใครมีเชือกมั่งอะ
ว่าไง ยังไม่มีใครมาเลยผมเสียเวลาพวกคุณมานานแล้วนะ ไม่ตอบผมเหรองั้นผมก็ช่วยพวกคุณไม่ได้นะ งั้นก็ฆ่าให้หมดเลยแล้วกันจบ ทาวี่ฆ่าเลย ฆ่าให้หมด
ใช่นะ
แพ้ตีผู้หญิง นะไม่ขอฆ่ามือขวาแล้วกันนะ ให้สมเกียรติเขาหน่อยว่าเขาเป็นมือขวา
แค่ของผู้หญิงแค่ของผู้หญิง
กี่ศพเนี่ย เดี๋ยวค่อยตามหน่วยเก็บกวาดมาเก็บศพแล้วกันนะ
ดูทรงคนทำนี่ไม่ค่อยรักเพื่อนพ้องเท่าไหร่เลยนะ
อ่า
ตั้งกี่ศพเนี่ย
คนทำไม่รับเพื่อนพ้องเลย
มีผู้หญิงซะด้วย
ไปพวกเรากลับกันเถอะ